สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูกาเอลหรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งนะครับผม กว่าจะได้กลับมานะ บอกเลย <laughs> คือ เออ นานเลยครับผม อืม โอ้โห อะไรกันเนี่ย เยอะแยะ อื้อหืออะไรอัปเดตมาใหม่เพียบ อืม ก็ครับผม มา ลุยกันต่อเลยครับผม ก็นะทำ quest นี่เนาะ เออ sub quest ครับผม อ่าฮะ So you said you wanted to play around a little ฮะ play around a little หรือ คืออยากจะเล่นอะไรสักอย่าง อ่า What do you have in mind? Drinking, gambling? เออ คิดอะไรอยู่ล่ะเฮ้ยอยากจะดื่มไหม อยากจะเล่นการพนันเปล่า อ่า Oh, your interests are so basic for someone who's only just come to life. ก็คือแบบว่าไม่อยากเชื่อเลยครับผมว่าสิ่งที่เอ่อคูมัสต้องการมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าธรรมดาธรรมดามากสำหรับคนที่เพิ่งเพิ่งเกิดเหรออ่าฮะอ่าฮะอ้าวก็คืออยากจะอยากจะดื่มนี่เองครับผมอืมเอาจริงดิ ก็คืออยากจะตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบว่าปวดหัว hangover อ่ะจริงดิ ก็คือแบบโอ้โหดื่มจนถึงขั้นต้องถึงขั้นสูญเสียเอ่อความทรงจำไปบางส่วนเลยบ้าแล้วใครอยากทำอย่างนั้นบ้างเนี่ยอืมเออทำทำไมถึงทำทำไมถึงทำตัวอย่างนั้นกับชีวิตล่ะเฮ้อทำไมถึงทำอย่างนั้นกับชีวิตตัวเองล่ะประมาณนั้นอืมครับผมแต่ยังไงเถอะยาคุโมะบอกไม่เอาเอออ่ะฮะอ่ะฮะไหนบอกมาซิต้องการบอกอะไรเอออ่าฮะก็คือยาโคโมะบอกเขาก็เองก็เคยเป็นก็เคยดื่มนะเคยดื่มเหล้านานมาแล้วสิ่งที่เขาจำได้มีเพียงแต่ความเสียใจหลังจากนั้นครับผมอืมเขายังไม่เคยลองการเล่นการพนันทีอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอันนี้ก็จะ <laughs> จะชวนยาโคโมะไปเล่นการพนันให้ได้เลยครับผมอือหืออือหืออือหือ อืม อ่าฮะ โอ้เพราะเขาไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนครับผม เขาเลยอยากจะลองดูเพื่อประสบการณ์ชีวิตอะไรประมาณนี้ ผมบอกเลย <laughs> ผมไม่ขอลองดื่มจนตัวเอง hangover จนถึงขั้นสูญเสียความทรงจำอย่างเด็ดขาดละ แค่ตอนนี้ก็ยังจำเรื่องชีวิตตัวเองยากเลย โอ้โห มัน ไอ้นู่นนี่นั่นมารุมมาตุ้มกันยังจำแทบไม่ได้เลยนี่ยังดื่มจน ลืมสูญเสียความทรงจำอีกไม่ไหวครับผมบอกเลยไม่เอา อืม อือฮึ อือฮึ อ่าก็ครับผม ในเมื่อคุยกัน ในเมื่อ เปิดใจกันแล้วแล้วเขาก็ถามยาคุโมะครับผมว่าต้องนายต้องการอะไรนายชอบอะไร เวลาทำเอ้ยไม่ใช่ดิ เวลานายว่างอะนายชอบทำอะไรอะไรประมาณนี้อะไรทำให้นายยิ้มได้อะไรประมาณนี้นะ อืม อะไรเนี่ย but I had to pick something on days when I pick pick up for I am up for it I don't like to eat huh good good eat ก็คือกำลังพูดถึงอาหารเหรอ อืม อือฮึ นี่ก็แบบอยากกินครับผมบอกมาอยากอยากกินพาไปทีอะไรประมาณนี้ บอกมาสิว่าไออาหารนั้นชื่ออะไร อือฮึ ครับผมล้อเล่นกันอยู่แล้วสองคนนี้ <laughs> อืม ครับผมพอพูดถึงว่าอาหารอร่อยปุ๊บไอ้นี่แบบตื่นเต้นจนเอาไม่อยู่ครับผม อือฮึ อ่าก็จะพาไปกินอาหารครับผม อะไรนี่ เฮ้ย อือหือ ก่อนที่จะพาไปกินต้องเช็คอะไรบางอย่างก่อนไว้ อ่า ฮะ โอเค ตลกดีแฮะ ก็ไม่มีอะไรครับผมสองคนเริ่มสนิทกันนะผม ก็ในสุดก็กลับมาร้านนี้จนได้จะมากินอูด้งใช่ไหม อื อือฮึ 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 ครับผมก็ อันนี้ก็ไม่อยากเชื่อครับผมว่าจะพามากินร้านอาหารนี้เออเฮอเฮอยะยาคุโมะบอกเฮ้ยนายนี่พูดเยอะนะ อือฮึ อืม ฮะ ไอ้นี่มันไอ้นี่มันความรู้สึกแปลกเออไม่ใช่ความคิดแปลกๆนะ คือไม่คือมันไม่เคยอ้วกใช่ไหมก็เลย <coughs> ก็เลยอยากให้ยาโคโมะแบบประมาณว่ากินไปจนอ้วกมึงประมาณนั้นอืม อือฮึ ครับผมอันนี้บอกเอิมนายทำตัวปกติปกติหน่อยไม่ได้เหรออืม อืม อือฮึ อ๋อนี่พูดถึงไอ้แก๊งนั่นใช่ไหม ที่มันจะมาที่นี่แล้วมาโจมตีเขา อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ อืมมาแล้วครับผม อ่าฮะนี่มันตอนที่มันให้ไปหาซอสนี่หว่า อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ เหมือนเดิมเป๊ะ อืม ครับผม มันก็จะโจมตีเราเพื่อเพื่อสั่งสอนไอ้เพื่อเป็นเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูเนาะเออก็ก็ก็เหมือนเดิมเป๊ะครับผม อือฮึ อืมนะพูดเหมือนเดิมเป๊ะเลย อือฮึ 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 เดี๋ยวก่อนนะ อ่าครับผมก็คือคูมัสบอกว่าเออจะเราสองคนจะลุยกับไอ้หมอนี่ใช่หรือไม่ยาคุโมะบอกไม่ฉันจะลุยเองฉันจะลุยเองครับผมอืม อือฮึ ก็เนี่ยฉันเกลียดคนอย่างแกไปบูลลี่คนอื่นเขามากมาย ฉันจะเจียนแกเองประมาณนั้นแหละอือฮึ อือฮึ เออ ปัญหาก็คือฉันจะไปสนใจเรื่องความรู้สึกของแกทำไมประมาณนั้นถูกต้อง <laughs> เออ อ้าว ก็คือ ก็ไม่หรอก แต่เดี๋ยวนายก็แคร์เองประมาณนั้น อืม ก็นะ อ่าไอตัวนี้นี่เอง อืม อือหือ อ่ะฮะ พูดเหมือนเดิมครับผม ก็คือโทษตัวเองซะ ประมาณนั้นแหละ อืม ไม่ต้องพยายามมาพูดใช้ไกลเกลี่ยอะไร โทษตัวเองที่มาอยู่ผิดที่ผิดเวลาประมาณนั้น อ่า ไอยาคุโมะบอกว่า เออ นาย เดี๋ยวนายก็เปลี่ยนใจประมาณนั้นแหละ อือฮึ อ่าฮะ จะโชว์พลังที่แท้จริงให้เห็นนะครับผม อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ บึมเขาให้ อือฮึ Uh, I can believe อ่ะ Feel feeble, so feeble I can believe the past me was I was cornered by this scrap metal อะฮะ I guess I of a gust of wind could take it apart ครับผมไม่อยากเชื่อครับผมว่า ตัวเขาคนเก่าจะอ่อนแอขนาดนี้ครับผมที่แพ้ไอ้ขยะอย่างนี้ แค่ใช้ลมนิดๆหน่อยๆไอ้นี่ก็จะพังแล้วเนี่ย อือฮึ ใช้ได้เนี่ยว่า อ่าฮะแต่อย่าคิดว่าจะชนะแล้วนะเว้ยอืม เรียกพวกเพิ่ม โอ้อย่างนี้ก็สวยดิ เป็นไงเล่า เออ ไอ้พวกนี้มันกระจอก อืม บึ้มเขาให้ มันไปไม่ได้ อืม แต่ขอโทษ เอ้ยขอโทษด้วยนะครั้งนี้น่ะ อือฮึ อ่ะฮะ คนที่ต้องเสียใจคือนาย อ่าฮะ คิดว่าจะชนะฉันด้วยได้ด้วยนำเอ้ยด้วยจำนวนเหรอฮะ ขอโทษด้วยนะ เออ ฉันไม่สนใจหรอกว่ามันจะมีมากแค่ไหน อือฮึ เพราะมันอ่อนแอ อือฮึ อ่าคนอ่อนแอไม่มีทางอยู่รอดต่อไปได้ อือฮะ ไม่อยากเชื่อเลย อ้าวชนะเฉย อือฮึ โอ้ยนี่นายทำลายหุ่นยนต์ของฉันได้ไง อืม บ้าจริงล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย อ่าฮะ เอ้ย ก็ถือว่านี่เป็น บทเรียนราคาแพงก็แล้วกันนะ เออ จงรู้สึกถึงความกลัวซะ อืม อ่ะฮะ นะ ถ้าเกิดนายยังมีชีวิตอยู่นายก็ พูดยังไงดี ก็คือถ้าเกิดนายตายไปก็นายไม่มีทางกลัวฉันได้ เออ ประมาณนั้นแหละ อืม you try to do to him อ่าฮะ How does it feel ฮะอ่าก็ผมครับผมก็แค่สั่งสอนกลับเนาะ เออ ใช้หนามยอกบ่ง อืม หนี แน่ ยังมีทิ้งท้ายว่าจะกลับมาอีก อือฮึ ครับผมก็นั่นแหละ อ่ะฮะ รู้สึกสนุกมากครับผม อือฮึ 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 อ่าฮะ ครับผม อันนี้ก็เข้ามาขอให้เราเป็น ให้เรามาเป็นบอดี้การ์ดให้ซะซะงั้น เพราะเห็นว่าเราเนี่ยเป็นลูกค้าประจำ อือฮึ อ่าฮะยาคุโมะบอกว่าฉันไม่สน ฉันทำเรื่องนี้เพราะว่า ฉันเบื่อเบื่อเฉยๆอืม อือฮึ ครับผมอันนี้บอกว่าไอ้พวกนั้นมันต้องกลับมาแน่นอนแล้วถ้าเกิดร้านนี้เจ๊งแล้วก็เรื่องนี้ฉันจบเพเลยนะ อือฮึ อ่าฮะถ้าเกิดไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เพราะว่าฉันไม่เอ้ย พูดยังไงดีถ้าเกิดฉันไม่มีฉันไม่สามารถทำอาหารจานจานหลักได้ก็ ร้านฉันเจ๊งแน่นอน อืม อือฮึ อ่ะฮะ ก็อันนี้ก็บอกยาคุโมะบอกว่าก็เข้าใจว่าการ การการซื้อขายของเอ้ยไม่ใช่ เอ่อ สถิติการขายของนายตกต่ำลงแต่มันเกี่ยวอะไรกับฉันอ่ะฉันมีงานของตัวเองอยู่แล้วนี่ อือฮึ อืม ไอ้นี่ก็ใส่ไฟไปทันทีครับผมงานของนายเหรอโอ้โห อย่ามาพูดเลยครับผมงานมันอืม ทำไมนายยังไปสนใจงานนั้นอยู่อีก อือฮึ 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 อ่าฮะ ถ้าเกิดไอหัวหน้ามันยังมีชีวิตอยู่ เอ่อ uh, it's never going to be a word the stress is getting it เดี๋ยวก่อนนะ ไม่แน่ใจ ผมเองก็เหนื่อยๆหัวเองก็ปวด เออ จะให้แปลไงเนี่ย Never going to be worth the stress I get for it ก็คือ ถ้าเกิด ขอแค่ต่อขอแค่ไอหัวหน้านี่ยังมีชีวิตอยู่อ่า slacking off ก็คือขี้เกียจ มันจะไม่มีค่าที่ฉันจะต้องไปเครียดกับมัน ประมาณว่าถ้าเกิดถ้าเกิดไอไอหัวไอหัวหน้ายังไม่ตายเขาก็ยังอยากจะทำต่อไปประมาณนั้นใช่ไหมอืมอ่าฮะอ่าอ่าฮะอ่าฮะครับผมก็คือยาคุโมะบอกเขาจะฆ่าไอหัวหน้านี้ได้เมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าการทำอย่างนั้นอ่ะมันไม่ถูกหลักอือฮึอืมเพราะไอหัวไอหัวหน้ามันยังไม่ได้ทำอะไรผิดทีเออคูมัสบอกน่าเบื่ออืมอ่าฮะอ่าฮะสรุปก็ยังก็ยังเอาอาหารเอาซอสมาให้อยู่ดีก็คือนี่บอกว่าถ้าเกิดยาคุโมะไปยาคุโมะบอกว่าถ้าเกิดเขาเขาไปเอาซอสมาให้ก็จะทำให้ร้านของนายยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้สักพักหนึ่งใช่หรือไม่รู้ได้ไงอ่ะอืมอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะก็สรุปก็คือเราจะไปหาไปเอาน้ำซอสมาให้เหมือนเดิม อ่าก็คือแบบยาคุโมะบอกว่าไอ้หมอนี่เคยบอกเขาแล้วครับผมเรื่องเกี่ยวกับ Secret Sauce อะแต่ว่าไอ้หัวหน้าไอ้ไอ้ไอ้เจ้าของร้านบอกเอ๊ะเคยบอกตอนไหนวะจำไม่ได้อืมอ่าอันนี้ก็ยังอยากเล่นอยู่นะ <laughs> อือหือครับผมก็คูมัสบอกแหมนั่นแน่จับนายได้แล้วครับผมก็คือแบบว่าก็อยากจะอยากจะช่วยไอ้หมอนั่นอยู่ดีอะนะเออแล้วยาคุโมะบอกเปล่าฉันไม่ได้อยากจะช่วยฉันแค่ช่วยตัวเองอือหือก็นั่นแหละอืม อือฮึ ครับผมก็จะ ก็จะไปเอาซอสเนาะเออที่ ที่ศูนย์ใหญ่ของไอ้ Dust Lover เออคูมัส คูมัสบอกว่าตรงนี้ดิต้อง กระตืบมัน เออ อือฮึก็คือแบบไปแล้ว ไอ้หมอนี่นี่ตัว <laughs> ตัวบวกชัดๆโอ้ อืม โอ้โหจริงดิ กระโดดเข้าไปหาพวกมันแล้วก็กระทืบหักคอทิ้งเลยประมาณนั้นอือ ก็คือแบบเข้าไปจัดการเลยอะ teleport them อ่าฮะ อ่าฮะก็คือแบบ ไออ่าทั้งสองคนสามารถ teleport ไปได้นะแล้วก็จัดการพวกมันเลยอะไรประมาณนี้ อ่ายาคุโมะบอกว่ายังไงก็ได้อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ อ้าวเดี๋ยว อืม Two different way เหรอ The post roop subquest may have resolved in two different way if two subquests ballroom are shown at the same time. Tap one of the decide how to proceed. ดูยังไงวะ อ๋อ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 ก็คือเลือกทางใดทางหนึ่งใช่ไหมอืม อืมฮึ Clear the subquest but your choice will have an effect on a sub subquest only. Yakumo state change. อืม อ๋อโอเค ก็คือมันมีผล มันมีผลต่อตัวยาคุโมะก็จริงครับผมถ้าเกิดเราเลือกอีกทางหนึ่งอะนะเออแต่ว่า มันจะไม่มีผลต่อยาคุโมะที่เรามีเออ อือฮึ ก็คือ เลือกไปเลยครับผม ไม่มีผลอะไรทั้งนั้น เออประมาณนั้นประมาณนั้น บวกมันเลย ไม่ต้องอะไรมากบวกเลย อือฮึบึมเขาให้อะไรกันเนี่ยฉันต้องบอกบอกหัวหน้าซะแล้ว อือฮึ กระจอกสุดๆไปกันเถอะ นี่นี่เองครับผมเปิดทางแล้วครับผมไม่ต้องวิ่งไกลมหาศาลต่อไป อืม ได้มาแล้ว อืม ไป อืม ส่งส่ง ส่ง quest เหมือนเดิมเป๊ะ อื้อหือไปเรียกลูกไปเรียกลูกค้ามาก่อนที่เราจะเอาซอสมาให้ อือหือ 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 ก็ ไอ้หัวไอ้เจ้าของร้านก็บอกว่าเออในเมื่อนายทำขนาดนี้เอาซอสมาให้ฉัน อย่างนั้นจานนี้ก็ฟรีอืม โอ้ คุมัสเห็นแล้วก็แบบน้ำลายสอครับผม มันต้องเป็นอาหารที่ดีแน่นอน เอ้ยนายนี่มันน่ารำคาญจริงๆเว้ยอืม นะฮะมันลองทำ since I last ate with somebody อ่า ถึงแม้คูมัสจะน่ารำคาญแต่ว่ายาคุโมะบอกว่า ฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าครั้งสุดท้ายนะไม่ใช่ดิต้องบอกมันนานแล้วนะที่ฉันกินอาหารกับคนอื่นเออ อยู่คนเดียวมาโดยตลอด ก็ไม่ได้แย่นะ อือฮึ <laughs> ก็ ไอ้คูมัสบอกก็ลองบอกว่าแย่ดูดิฉันโกรธแน่นอนนะเว้ยประมาณนั้นแหละเออ อือฮึ อือฮึ Not a good person if you want to eat then eat แหมก็นั่นแหละนะก็มาถกเถียงกันครับผมว่า เขาเป็นคนดีหรือไม่เป็นคนดีนะอืม ก็คือตอนแรกก็แบบว่าเอ้ย นายก็เป็นคนดีเหมือนกันนี่มาจงใจจะช่วยไอ้นี่ไอ้หัวหน้าเจ้าของร้านเนี่ยนะจัดการพวกกระจอกพวกนั้นแล้วก็ยังยังไปเอาซอสมาให้อีก ยาคุโมะบอกเปล่า ฉันทำเพื่อตัวเองเออแล้วมาตรงนี้ก็บอกว่าเอ้ยฉันไม่ใช่คนดีเออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดนายอยากกินก็กินดิอืม อร่อยอืม อะไรอ่ะ กินได้ด้วย ทั้งทั้งที่เป็นตุ๊กตาแท้ๆยังกินอาหารได้อีก ก็ไม่เคยกินมาก่อน แค่อยากลองเฉยๆ อืม อ่ะฮะ State of your of you เหรอ You have made a real mess of yourself อ๋อก็คืออยากลองกินครับผมแต่ว่ามันเป็นตุ๊กตาใช่ไหมกินไม่ได้เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยครับผมตุ๊กตาเละ อืม เออครับผมเกสโซอีกต่างหากคิดว่างั้นนะเออไอ้เจ้าโง่น่ารังเกียจสุดๆเลยไปล้างเดี๋ยวนี้ อืม อืม เอ้าฉันไม่มีพลังที่จะทำทำให้ตัวเองสะอาดขึ้นได้เว้ยต้อง <laughs> ก็คือต้องซักลูกเดียวประมาณนั้น อ่าฮะ อือหือครับผมอย่ามาบอกเอออย่ามาจับฉันตอนนี้นะเว้ยก็คือไอ้หมอนี่มันเละตุ้มเป๊ะอยู่ใช่ไหมอืม อือหือ เออ ครับผมสองคนนี้ก็นะ สนิทกันขึ้นแล้วครับผม เรียบร้อย ก็นะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเออ แล้วไว้ค่อยเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ